ทุกคนอยากรู้หรือไม่ การฝึกการยุทธสะเทินน้ำสะเทินบกใน COBRA GOLD ในปีนี้คืออะไร
การฝึกการยุทธ์สะเทินน้ำสะเทินบก มีหลักปฏิบัติเพื่อแยกยึดพื้นที่บริเวณหัวหาดของฝ่ายตรงข้าม โดยใช้สรรพกำลังทางเรือ และกำลังรบยกพลขึ้นบก เริ่มจากระดมยิงหัวหาดด้วยปืนใหญ่ที่เรือ โดยอากาศยานนะครับทำการสนับสนุนทางอากาศอย่างใกล้ชิด เพื่อเป็นการลิดทอนอำนาจการยิงต่อต้านของข้าศึก หลังจากนั้นนะครับกำลังรบยกพลขึ้นบก จะเข้าแตะหาด และดำเนินกลยุทธ์ลุกเข้าไปในดินแดนฝ่ายตรงข้ามต่อไป พร้อมทั้งสถาปนาหัวหาดให้มีความปลอดภัยต่อกำลังพล ซึ่งในการฝึก COBRA GOLD ในปีนี้นะครับมีกำลังพลเข้าร่วมการฝึกจากกองทัพไทย กองทัพสหรัฐอเมริกา และกองทัพสาธารณรัฐเกาหลี พร้อมยุทโธปกรณ์ทางทหารต่างๆ มาเข้าร่วมการฝึกณสนามฝึกกองทัพเรือ หมายเลข สิบห้า หาดยาว อำเภอสัตหีบ จังหวัดชลบุรีการฝึกการยุทธ์สะเทินน้ำสะเทินบกในครั้งนี้นะครับก็มีวัตถุประสงค์เพื่อที่จะเป็นการเสริมสร้างความพร้อมรบ และเพิ่มขีดความสามารถทางทหาร รวมทั้งนะครับแสดงแสนยานุภาพทางทหาร ในการปฏิบัติการร่วมของกองทัพพันธมิตร เพื่อที่จะเป็นการสร้างความมั่นใจให้กับกองทัพไทย มีความพร้อมรบทุกมิติ รวมทั้งนะครับยังเป็นการเสริมสร้างความสัมพันธ์อันดีระหว่างมิตรประเทศ และความร่วมมือทางทหารอันเป็นหลักประกันความมั่นคงของชาติตลอดไป ในส่วนคลิปต่อไปจะเป็นอะไรนั้นก็อย่าลืมนะครับคอมเมนต์ใต้ด้านล่างนะครับถ้าอยากรู้เรื่องอะไรเราก็จะหาข้อมูลมาให้กับคุณผู้ชมนะครับ